วิดีโอนี้สนับสนุนโดย วสุธากรุ๊ปและฟิล์มลามิน่า
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Circle K แล้วก็วันนี้เราจะขับ 1,000 กิโลเมตร Challenge แต่ว่ามันจะเป็นพิเศษนะ อันนี้เป็น BYD Tang เป็น 86.4 กิโลวัตต์ hour แบตเตอรี่ Blade แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็วิดีโอนี้นะ มันน่าจะม่วนดีนะ เพราะว่าคันนี้นะ หรือว่าBYD กับรถจีนหลายคันนะเขาไม่อยากจะให้ผมยืมรถ เพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่พร้อม ซอฟต์แวร์ไม่พร้อม ตอนนี้ผมก็ได้ test นะ สัก 2 วัน ผมยังไม่แน่ใจนะว่ามันพร้อมหรือยังเนี่ย รอตั้งนานแล้วนะ แล้วก็วันนี้โอเค เราได้เตรียมตัวแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปนะ เราได้ชาร์จรถถึง 100%แล้วก็เราจะขับ 260 กิโลเมตรไป Spekeröd แล้วคันนี้มันแปลกนะ มันไม่มี trip meter <laughs> เราต้องดูเนี่ย odometer แล้วก็คันนี้มันนับน้อยไป 1%แปลว่าเราต้องขับ 990 กิโลเมตร แปลว่า 21,000 กับ 994 โอเค มันจะเป็น 1,000 กิโลเมตร <laughs> เนี่ย โอเค คันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะว่ามันแปลกยังไงนะคันนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเตรียมตัวอีก 2 นาทีเราจะไปแล้ว เราเกือบจะถึง Spekeröd แล้วนะ แล้วก็เราต้องเบาตั้งเยอะเลยนะ เราขับช้ามากเลยเนี่ย อันนี้นะครับมันจะเป็นประมาณ 87 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ เราเหลือ 2% แล้วก็เปอร์เซ็นต์มันตกเร็วนะเนี่ย ตอนใกล้จะจบเนี่ย คันนี้นะใช้ไฟฟ้าเยอะมากเลยเนี่ย 330 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร <laughs> แต่ว่าเราก็ไปถึงชาร์จแล้วนะ โอ้ ก็ตอนแรกนี่กลัวนิดหน่อยว่ามันจะไม่พอหรือว่ายังไงนะ ต้องขับช้าๆหน่อย เตแบบที่ 5 กิโลเมตรสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวเราต้องชาร์จที่นี่นะ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามันมีปัญหาอะไรอีกอะมันช้าอีก เรามาถึง Spekeröd นะ แล้วก็เนี่ยผมจะให้คุณดูนะ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะ ว่าคันนี้นะครับมันมี Blade Battery LFP แต่ว่ามันเป็นประมาณ 600 ถึง 700 โวลต์นะแบตเตอรี่ แล้วก็ทุกครั้งตอนเรามาถึงชาร์จนะ มันจะช้า โอเค เราไม่ทันแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้มันโคตรช้าเลยนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะ มันจะเริ่มจากประมาณต่ำกว่า 400 โวลต์ แล้วมันจะค่อยๆเพิ่มโวลต์ แล้วก็กระแสมันต่ำมาก แล้วจนจะไปถึงประมาณ 600 โวลต์ มันก็จะเริ่มชาร์จเร็ว แต่ว่าเนี่ยเราชาร์จได้ 4 นาที มันจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะ มันใช้เวลา 4 นาที แล้วก็ค่อยๆเพิ่มโวลต์เนี่ยนะ แปลว่า <laughs> มันก็ช้านะเนี่ย ป่านี้นี่ถ้าเป็นรถคันอื่นนี่ 4 นาทีแล้วก็ไปถึง 10% 15%แล้วมั้ง <laughs> แต่ว่าไม่ใช่คันนี้หรอก รถจีน made in China โอเค เราชาร์จได้ 16 นาทีหรือว่า12 นาที <laughs> แล้วก็รถคันนี้มันก็ยังรับ 113 กิโลวัตต์นะ ก็ดี เราจะได้มีเวลาปั่นเลอะเลย แล้วก็เนี่ย ตอนนี้เราก็เปิดแอร์นะ เพราะว่าเราอยากจะให้มันเย็นสบายอย่างนี้นะ แล้วก็ปัญหานะคือถ้าเราเปิดแอร์นะครับ เราเช็คเนี่ยกระแส รถคันนี้มันมี limit กระแสมันจะไม่เกิน 170 แอมป์นะครับ ถึงแม้ว่าเราเปิดแอร์หรือว่าทำอย่างอื่น แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะ ถ้าเราเปิดแอร์นะครับ มันจะทำให้เราชาร์จช้าลงนิดหน่อย เพราะฉะนั้นเราต้องประหยัดไฟฟ้านะ แต่ว่าคันนี้นะครับ มันมีเนี่ย มันเขียนมันเป็น fans fan only เขาคงไม่กล้าเขียน only fans นะครับ ถ้าเรากดอันนี้นะ เนี่ยมันจะ กดอันนี้มันจะปิดแอร์ มันจะแค่เปิดพัดลม แปลว่าคันนี้มันมี only fans mode นะ <laughs> เออ แล้วก็เพราะว่าเรามีเวลาปะเลอะเราก็มีเวลากิน double sausage penetration <laughs> เราชาร์จนี่ได้ 33 นาทีนะ แล้วก็ตอนนี้มันเริ่มชาร์จช้า แต่ว่าเมื่อกี้มันก็เป็นเหมือนกันเปี๊ยบแล้วนะ คือ มันจะ drop นิดหน่อยนะ แล้วก็ไม่กี่นาทีแล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นไปถึง 118 กิโลวัตต์อีกทีหนึ่ง แต่ว่าผมว่าอันนี้มันก็คงจะเป็นเหมือนกันนะ มันจะ drop อย่างนี้นิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวมันจะขึ้นไปถึง 118 เพราะว่า ตอนแบตเตอรี่มันสูงไปนะ มันน่าจะเป็น 85 กิโลวัตต์ ไม่ใช่ 73 กิโลวัตต์ เรามาถึง Vibe นะครับ แล้วก็เมื่อกี้นี่นะ เรามาถึงมันเป็น 18 นะ แล้วเราแวะไป test Supercharger V3 แล้วมันไม่ work นี่เราก็กำลังรอที่นี่นะกำลังรอมันมี <laughs> มันต้องคิวนิดหน่อย ตอนนี้มันมีที่หนึ่งที่มันว่างนะสีเขียวนะแต่ว่าเขายังไม่ start ชาร์จนะครับ ก็ต้องรอที่นี่ หรือว่าเราอาจจะไปอีกที่หนึ่ง แต่ว่า V3 นี่มันไม่ work อ่ะตอนนี้เราได้อยู่ในสักพักหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ อันนี้นะมันรกมากเลยนะ เพราะว่า แต่ละคนนี่ไม่รู้แล้วนะว่าใครเป็นคนสุดท้ายใครเป็น คนที่สอง เมื่อกี้นี่ Polestar เพิ่งจะที่อยู่ก่อนเราเพิ่งจะได้ที่ชาร์จ แล้วก็แปลว่าตอนนี้เป็น ที่ของผม ถ้ามันมีใครคนหนึ่งที่เสร็จนะก็เป็นผมจะไป next นะ แล้วก็มันมี ID4 ที่เนี่ยขับวนวนวนไม่รู้ว่ามันมาหลังจากเรา แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะแทรกเราไหมเนี่ย ก็ดูก่อนนะ ผมก็ ตั้งใจจะมาดูที่นี่มาถ่ายที่นี่จะดูว่ามันเป็นยังไง แล้วมันไม่มี queuing system ไม่มีอะไรนะเขาก็ไม่รู้นะ คนนี้ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นก่อนใคร นั่นนะแต่ว่าผมรู้เพราะว่าผมอยู่นี่นานสุดแล้วเนี่ย นานกว่า <laughs> จะดูนะว่ามันจะรู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> เออ โอเค เที่ยงเมื่อกี้นี่นะเป็น 43 ตอนเราเริ่มชาร์จนะครับ ก็แปลว่าเรารอนี่ 25 นาทีนะครับ 25 นาที แล้วตอนนี้เราก็รับ 9.3 กิโลวัตต์ โอ้โห โอเค แล้วก็ผมก็ได้เข้าน้ำนะ เตรียมตัวทุกอย่าง ตอนนี้ก็มานี้ตอนนี้ก็ยังไม่หิวนะ แต่ว่าเนี่ย เราเจอfollower คนหนึ่งขับ NIO ES8 เขาก็โอ้ได้ดูวิดีโอเลิศเลยนะเขาก็มีครอบครัวใหญ่เนี่ยมีต้องหมาโอ้เนี่ยมีหมามีลูกมีทุกอย่าง <laughs> แล้วเขาบอกว่าเขาชอบมากแล้วนะ ES8 แต่เขาบอกว่ามันโคตรดีแล้วนะเขาได้ดูวิดีโอแล้วเขาก็เลือก ES8 แล้วก็ถามว่า BYD Tang เป็นยังไงผมบอกว่า คุณเลือกถูกแล้วนะที่ซื้อ ES8 นะ <laughs> แต่ว่าผมได้คำนวณแล้วว่าผมต้องการ 69%แล้วก็แปลว่าแล้วก็ต้องเผื่ออีกสัก 5%ก็แปลว่าต้องชาร์จถึงประมาณ 75%แล้วเนี่ยเราได้ชาร์จ 15 นาทีแล้วนะครับ แล้วก็เรามีแค่ 54%เราคงต้องชาร์จอีกสัก 15 นาทีนะ ที่จริงอาจจะเข้าไปในปั๊มน้ำมันไปหาอะไรกิน <laughs> แต่ว่าเนี่ยเหมือนทุกครั้งแล้วนะ มันก็จะมี 170 แอมป์ limit แล้วก็ 703 โวลต์ แล้วก็เพราะว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์มันสูงกว่า หรือว่าโวลต์มันสูงกว่าเราก็รับ 119 กิโลวัตต์ ก็ดี ก็ใช้ได้นะครับ โอเค สถานีต่อไปคือเฮลซิงบอร์กนะ 150 กิโลเมตรใต้จากนี้นะ จะดูนะว่ามีรถเยอะแค่ไหนที่นั่น แล้วคราวนี้ชาร์จได้ 28 นาทีคราวนี้เนี่ยเราชาร์จเต็มแล้วนะ มันไม่ได้ลดลงความเร็วมันก็เป็น 118 119 กิโลวัตต์จนถึงสัก 63 64%นะตอนนี้ก็ยังรับ 85 8เนี่ย85 กิโลวัตต์ที่77%ก็ยังเร็วนะเนี่ยครับ ตอนนี้เราไปถึงถนนเซเมนต์นะครับ แล้วก็ที่นี่มันก็เสียงดังนะ คันนี้มันใช้ 22 นิ้วนะครับ แล้วมันเก็บเสียงไม่ค่อยดีจากถนนนะครับ แต่ว่าเลนนี้มันจะ เงียบหน่อย ถ้าเราไปเลนขวาเนี่ยนะครับ เราจะได้ยินเสียงว่ามันเสียงดังแค่ไหน เนี่ย โอ้โห แต่ว่าผมก็เคย test รถคันอื่นที่มันเก็บเสียงได้ดีกว่านะ แล้วถึงแม้ว่าเราใช้ล้อใหญ่มันก็ไม่เสียงดังเหมือนคันนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ วันนี้คือ คน แช่เลนนักเนี่ย ต้อง เนี่ยคันนี้มันเร็วนะเนี่ย sport mode อย่างนี้เลยนะวุฟ bye bye <laughs> เออ <laughs> แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องหักเวลา เพราะว่ามีคนเหงานักกว่าวันนี้อ่ะ ดูก่อน เรามาถึงเฮลซิงบอร์กนะก็ตอนนี้เราก็ต้องรอคิวชาร์จนะครับ มี Polestar อยู่ข้างหน้าเราคันหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้นะเป็น ไม่รู้นะมัน เป็นพนักงาน เจ้าหน้าที่ มี Ionity เขาอาจจะจ้างคนมาช่วย organize นะครับ นะ ก็มีรถ ชาร์จหลายคันโอ้อ๋ออ๋อ โซยก็จะออกแล้วก็นี่มีชาร์จที่ชาร์จอันหนึ่งลุนะมันจะต้องเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะ มันจะต้องมีที่หนึ่งที่มันลุ <laughs> เออโอเค แต่ว่าเรามา 14:25 เดี๋ยวต้องเช็คดูนะว่าเรารอกันนานแค่ไหน โอเค ตอนนี้ผมเป็น next แล้วนะ แล้วก็ผมก็ถามพนักงานเขานะครับ ถามหลายอย่างแล้วนะ ใช่ มันเป็นIonity ที่จ้างเขามาทำงาน แล้วก็เขาจะอยู่นี่ประมาณ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะครับ แล้วก็หลังจาก6โมงเย็นนี่มันก็จะไม่ค่อยมีคิวเยอะแล้วนะ แล้วก็เขาก็แนะนำนะว่าน่าจะชาร์จไม่เกิน 80%ก็ไม่ได้แบบว่าบังคับ แต่ว่าก็แนะนำว่าหลังจาก 80%มันจะเริ่มช้า แล้วก็มีคนอื่นคิวรอนั่นนะนั่นตอนนี้เขาก็ช่วย start charge เนี่ยบางทีก็มีปัญหานิดหน่อย เพราะว่าเขาก็รู้วิธีเราจะต้อง <laughs> กับ non test นะ มันจะต้องดัน ปลั๊ก ไปหารถหน่อย ถ้าไม่อย่างนั้น handshake มันจะ fail แล้วมันก็จะ ไม่ work แล้วก็ <laughs> ที่ Varberg นะก่อนนี้นะครับ ผมก็กำลังคิวแล้วก็เห็นมันมีคนหนึ่ง ใช้เวลาโคตรนานนั้นนะคงจะ 5 นาทีหรือว่าอาจจะนั้นนะกว่าจะเริ่มชาร์จได้อะแล้วมันก็ระหว่างนั้นก็มีคิวยาว แล้วก็มันมี Mach-E นะที่ Varberg ที่ชาร์จถึง 89%รับ 14 กิโลวัตต์ ระหว่างคนอื่น รอนั่นนะ <laughs> มันก็เป็น bad behavior นะ ไม่น่าจะนั่งแช่ถ้าคนอื่นกำลังรอนะ เออโอเค ไม่รู้ที่นี่มันจะนอนนานแค่ไหน ก็หลายคันอยู่เนี่ย โอเค เราเริ่มชาร์จแล้วนะ 5.5 กิโลวัตต์ แต่ว่าเมื่อกี้มันเป็น 14:37 นะตอนเรามันที่มันว่างนะครับ ก็แปลว่าเราคิวที่นี่ 12 นาที ผมจะจดทุกอย่างแล้วนะ ตอนนี้มีเวลาชิลสัก 20 นาทีอย่างน้อย แล้วก็เหมือนทุกทีแล้วนะ เราต้องรอ 4 นาทีกว่ามันจะเริ่มชาร์จเร็วขึ้น เนี่ยตอนนี้เพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะ <laughs> 170แอมป์โอเค โอ้ที่จริงขับคันนี้มันก็สบายดี เพราะว่าตอนนี้เรามีเวลา กินสลัดนะ ปกติเราจะไม่มีเวลาเลยนะ <laughs> จะต้องรีบ ต้องฟัง แต่ว่าเนี่ย เราชาร์จไปถึง 38%แล้ว แล้วก็ผมก็คำนวณได้ว่าเราต้องการชาร์จถึงประมาณ 70 72%จากVarberg เราชาร์จถึง 79 มันเยอะไปนิดหน่อย ก็ประมาณ โอเค ไม่เกิน 75%ก็น่าจะพอนะ ก็แปลว่าเรามีเวลาอีกสัก 15 นาทีมั้ง แล้วก็เนี่ยผมก็สังเกตนะว่าทุกครั้งแล้วนะที่ 65%มันจะลด จาก 119 กิโลวัตต์ถึง 85 ตอนนี้ 87 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ เราก็ ที่มันชาร์จช้าหน่อยเมื่อเช้านะมันเป็นที่แรกนะแบตเตอรี่ผมสงสัยว่าแบตเตอรี่มันยังไม่อุ่น พอตอนนี้หลังจากนั้นมันแบตเตอรี่มันอุ่นแล้วมันก็จะชาร์จเร็ว แล้วก็ถึงแม้ว่าคันนี้มันใช้ไฟฟ้าเยอะนะมัน ก็ชาร์จเร็วนะแต่ว่าไม่ได้เร็วมากแต่ว่ามันก็มีแบบ flat charging curve นะ เราก็ได้คงจะเป็นเกิน 100 กิโลวัตต์average นั้นทุกครั้งเลยอะแต่ว่าเดี๋ยวเราตอนนี้คิดว่าพอแล้วนะใช่ 72%น่าจะไปได้แล้วครับ เราใกล้จะถึง Varberg แล้วก็ตอนนี้นะครับ เราใช้ 401 วัตต์ hour ต่อกิโลเมตรที่ผ่านมา 50 กิโลเมตร <laughs> โอ้ปัดโธ่ คันนี้มันใช้ไฟฟ้าเยอะมากแล้ว402 โอเค 402 <laughs> เราจะมีไฟฟ้าพอไหมเนี่ย คงจะมีไหม โอเค อีก9กิโลเมตรจะไปถึงชาร์จแล้ว โอ้แต่ว่าโอเค ก็พอดีว่าเรามีลมต้านนะครับ แล้วก็ที่นี่เป็น 120 limit มันก็ใช้ไฟฟ้าเยอะหน่อย แต่ว่าคิดดูสิ ถ้าเป็นยุโรปนะ มันจะเป็น 130 limit แล้วนะ มันจะเป็นยังไงที่โน่นนะ <laughs> โอเคกำลังชาร์จ ทุกครั้งก็ใช้เวลา 4 นาทีก็มันจะเริ่มชาร์จเร็ว <laughs> แต่ว่าเนี่ย ผมสังเกตนะว่าทุกครั้งตอนเราสตาร์ทรถนะ มันก็จะสตาร์ททุกอย่าง booting up China OS acquiring GPS แล้วก็ทุกครั้งนะ มันจะกลายเป็นอย่างนี้ คือเราต้องเข้าไปในนี้แล้วก็ setting เราต้องบอกว่ามันไม่ใช่จะเป็น 3D heading up เราจะเอา 2D north up ผมอยากจะให้เหนือมันอยู่ข้างบนนะครับ เราก็ต้องทำอย่างนี้ทุกครั้งเลย เดี๋ยวถ้าเราดับรถแล้วก็สตาร์ทอีกทีหนึ่งมันก็จะกลับไป <laughs> เหมือนเดิม แล้วก็เหมือนกันนะ ตอนเราใช้ cruise control ทุก ตึ้งเอามาบอกว่า Arctic Cool กำลังมาโอเคทุกครั้งตอนเรา เริ่มขับนะครับ cruise control มันจะ reset เป็นถึง distance 3 แล้วเราก็ต้อง กลับไปถึง distance 1 <laughs> ทุกครั้งเลยมันไม่จำได้หรอกอันนี้มันก็ลืม อันนี้มันก็ลืม A B C always buy Chinese โอ้เดี๋ยวผมจะกินกล้วยนะ แล้วก็เนี่ย บางคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมเราไม่ใช้ Tesla Supercharger ในทริปนี้ เพราะว่าปัญหาคือคันนี้นะครับ มันมีกำหนดว่ากระแสมันจะมากสุดคือ 170 แอมป์ แล้วก็ผมได้ test ดูแล้วนะที่ Kempower มันก็เป็น High Power Charger เหมือนกันนะ มันก็ยังจะใช้เวลา 4 นาที ค่อยๆเพิ่มโวลต์ แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะหยุดที่465 โวลต์ประมาณนั้นน่ะ แต่ว่ายังไงมันก็ดึงไปแค่ 170 แอมป์ก็กลายเป็นจาก Kempower เราได้แค่ 80 กิโลวัตต์ แล้วผมก็ กะว่ามันเป็นเหมือนกันนะที่ Supercharger ว่า Supercharger โวลต์มันก็ต่ำ อันน่ะเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเราชาร์จที่ Tesla หรือว่าที่อื่นที่มันไม่ใช่เป็น 800 โวลต์ charger เราจะได้แค่ 80 กิโลวัตต์ อย่างน้อยเราก็ได้ 118 กิโลวัตต์ตอนนี้ โอเค เรียบร้อยแล้ว เราต้องการ 65% 33 นาที ปะ เรากลับมาที่ Spekeröd นะ อันนี้เป็นที่ชาร์จครั้งที่ 5 นะครับ แล้วเดี๋ยวลองนับดูนะ Spekeröd Varberg Helsingborg Varberg Spekeröd ใช่อันนี้ครั้งที่ 5 นะครับ แล้วก็คิดดูสิ ทุกครั้งตอนเราเริ่มชาร์จนะ เราต้องใช้เวลา 4 นาที ที่มันจะแบบ ทำให้ voltage ขึ้นนะ ก็แปลว่าเราเสียเวลาไปตั้ง 20 นาที 20 นาทีนะ <laughs> ก่อนจะเริ่มชาร์จนะ มันน่าจะเป็น 1 วินาทีหรือว่า ครึ่งวินาทีแต่ว่ามันไม่ใช่หรอก 4 นาที โอเค ตอนนี้มันก็เราก็ไม่ต้องบ่นหรอกเพราะว่าอากาศดีสบายดี มีรถนอร์เวย์3คันแล้วเนี่ยชาร์จแล้วก็มี Taycan 2คันสวีเดนชาร์จแล้วก็ไม่มีคิวแล้วนะครับ นั่นนะ แล้วก็เหมือนทุกทีนะมันก็จะช้าตั้งแต่แรกแต่ว่าหลังจากนั้นมันก็จะเร็วขึ้นแล้วก็ผมก็ได้คำนวณนะว่า เราจะไปต่อไปเนี่ยเราจะไปชาร์จอีกหนึ่งที่เราต้องการ 47% แล้วก็ผมก็จะบวกอีก 6% แปลว่าเราต้องการ 53% นะครับ ตอนนี้เรามี 36 ก็อีกสัก 10ไม่รู้ว่าเรามีเวลาแค่ไหน 10-15 นาทีมั้งเพราะว่า แบตเตอรี่มันใหญ่มันไม่ใช่แป๊บเดียวหรอกมันไม่ใช่เหมือนไอออนิกอะไร <laughs> ยังไงมันก็ต้องเป็นนั่นน่ะ15 นาทีแล้วมั้ง จากนี่อ่ะ ตอนนี้เรามาถึง Ionity Strömstad นะเป็นที่ชาร์จครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วก็วันนี้นะ มันมีที่ชาร์จลุอันเดียวแค่นั้นอ่ะ <laughs> แล้วก็เมื่อกี้นี่ตอนผมมานะ มันมีรถชาร์จเกือบเต็มแล้วแล้วก็มีที่ว่างที่หนึ่งเราไม่ต้องรอเลยนะครับแล้วตอนนี้นี่กลายเป็น โล่งแล้วนะเนี่ย ก็ตอนนี้มันเริ่มเย็นนิดหน่อยแล้วนะก็ไม่ค่อยมีรถชาร์จเยอะมีอีกคันหนึ่งมาชาร์จ แล้วก็ผมก็ชาร์จที่นี่ แล้วก็ตอนนี้นะผมจะอธิบายนะว่า ผมกำลังทำอะไรเพราะว่าเมื่อวานผม test ว่ามันวิ่งได้ไกลแค่ไหนแล้วก็ผมจะ test ชาร์จแต่ว่ามันมีปัญหานิดหน่อย เรากำลังชาร์จมันหยุดชาร์จเพราะฉะนั้นนะเราก็ ถ่ายตอนนี้แล้วก็กลายเป็น เราจะถ่ายว่ามันชาร์จเร็วแค่ไหน แล้วก็ ผมก็ได้คำนวณแล้วนะว่าใน 1,000 กิโลเมตร challenge เราต้องการชาร์จถึง 50% เราก็จะสามารถที่จะไปถึงออสโลได้แปลว่าหลังจาก 50% เนี่ยนะเราจะหักเวลาไป เราจะชาร์จถึง 90% เราก็จะไม่ต้องเสียเวลาเพราะว่าถ้าเราจะต้องทำอันนี้ซ้ำเราต้องเสียเวลาอีกตั้ง นั่นน่ะอาจจะเป็น 2-3 ชั่วโมงเพื่อที่จะถ่ายวิดีโอชาร์จรถมันก็ไม่คุ้มอ่ะก็ทำอย่างนี้ใน 1,000 กิโลเมตร <laughs> test ตั้งหลายอย่าง แล้วก็ นั่นแหละจะได้จบ ตอนนี้ก็ รอ ว่าเป็นยังไงเราได้ใช้เวลา เกิน 10 ชั่วโมงแล้วนะแต่ว่าผมก็หวังว่ามันจะไม่เกิน 12 ชั่วโมงนะกับคันนี้อ่ะโอเคมันจะช้าหน่อยมันช้ากว่า e ส่วนตุ้ยเพราะมันชาร์จช้ากว่าแล้วมันก็ ไปเสียเวลากับนั่นน่ะ20ตอนนี้กลายเป็น 24 นาทีนะที่มัน เขาจะเรียกยังไงเดียว voltage lag นั่นน่ะ <laughs> ก็ ถ้ามันไม่มีก็ดีนะก็ประหยัดเวลาเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะแล้วก็ ดูก่อนจะเป็นยังไงนะ โอเค จนสุดท้ายนะ ผมก็ได้ชาร์จเสร็จแล้วนะ แล้วก็เนี่ย ตอนนี้นะครับ <laughs> เพราะผมเพิ่งจะรู้นะมันมี trip meter มันมี trip A B นะ แล้วผมได้ reset เมื่อเช้า แล้วก็ถ้าเรานับไปถึง 900 กิโลเมตรที่นี่มันจะกลายเป็น 1,000 กิโลเมตรนะครับ แปลว่าเราต้องขับอีก 100 กิโลเมตรหรือว่า 97 กิโลเมตรนะถ้ามันครบ 1,000 นะแล้วก็เราต้องหักเวลาไปรวมทุกอย่างวันนี้มันกลายเป็น 90 นาที หรือว่า 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วเราเริ่ม 8 โมงเช้าก็เหมือนกับว่าเราจะเริ่ม 10 โมงเช้านะครับ ตอนนี้ 2 ทุ่มครึ่งมันก็เหมือนกับว่าเราได้ใช้เวลา 10 ชั่วโมงครึ่ง แล้ว 10 ชั่วโมงกับ 36 นาทีอ่ะ โอเค จบจบจบแปลว่าเราต้องขับอีก 100 กิโลเมตร มันจะใช้เวลานานแค่ไหน ก็คงจะไม่เป็น 12 ชั่วโมงหรอกมันนี่ แต่ว่าอาจจะเป็น 11 ชั่วโมงกับเท่าไหร่ดีนะปะขจายขจายปิกบ้าน This is it, the countdown. 9990, 9991, 9992, 9993, 9994, 9995. Oh, it's a 90 zone, it's an 80 zone. Shit, we're in a tunnel. 9996, 9997, 9998, 9999, 9999, 1000, 21, 11 hours and 25 minutes with 57% left. Wow. Awesome. Okay, well, or not that awesome. Let's get the heck back home. Okay, sanity check. We are here. Yes, correct. We're supposed to 9999 around here. Tusenfryd. โอเค เราปิกมาที่บ้านแล้ว แล้วก็ผมมีวิธีหนึ่งนะที่จะคำนวณว่าเราใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน คือทุกครั้งตอนเราขับไปที่ไหนนะ ผมจะนับดูว่าเราใช้กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผมก็จะรวมว่าทั้งทริปเนี่ยเราใช้กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็ได้คำนวณก่อนนี้ตอนเราผม test ว่าเราวิ่งได้ไกลแค่ไหนว่าคันนี้มันน่าจะมี 83.4 กิโลวัตต์เอาแล้วก็ผมก็คำนวณทุกอย่างว่า วันนี้นะเราใช้ตั้ง 327 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรมันเยอะนะ มันเยอะกว่า NIO ES8 และ ES8 มันใหญ่กว่านี้ แต่ว่า ES8 เขาสร้างสำหรับเป็นรถไฟฟ้าอย่างเดียว คันนี้อ่ะเขาดีไซน์ให้มันเป็นทั้งรถน้ำมันกับรถไฟฟ้า มันก็คงจะทำให้มันใช้ไฟฟ้าเยอะหน่อยนั่นแหละไหม แต่ว่าที่จริงโมเดลใหม่นะโมเดล 2022 อ่ะข้างหน้ามันดูดี มันดูแบบเหมือนกับว่ามัน aerodynamic กว่านะเขาก็อาจจะทำให้มันใช้ไฟฟ้าน้อยกว่าเดิม แล้วก็แบตเตอรี่ก็ใหญ่กว่า ผมก็อยากจะ test อันใหม่นะตอนมีโอกาสนะครับ แต่ว่ากับคันนี้อ่ะโอเคมันก็ใช้เวลา 11 ชั่วโมง 25 นาที มันเท่ากับ ES8 นะแต่ว่าอันนั้นเนี่ย ES8 มันเป็นเมื่อก่อนตอนมันชาร์จช้ากว่านิดหน่อย ตอนนี้มันชาร์จเร็วขึ้นนิดหน่อย แต่ว่ามันก็พอกันนั่นนะแล้วผมก็ว่า 11 ชั่วโมงครึ่งโอเคมันไม่ได้ 10 ชั่วโมงเหมือนคันอื่นที่มันเร็วๆนะ แต่ว่า 11 ชั่วโมงครึ่งมันก็ไม่ได้แย่มากประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีอ่ะถ้าเขา <laughs> ทำให้มันชาร์จมันเริ่มชาร์จเร็วขึ้นอ่ะ4นาทีนั่นน่ะมันจะกลายเป็นลบไปอีก25 นาทีแล้วนะเพราะว่าเราชาร์จ 6 ครั้งอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ ก็ มันก็จะกลายเป็น 11 ชั่วโมงอ่ะนะผมก็ว่ามันก็ไม่ได้ช้ามากนะ แต่ผมไม่รู้มันทำได้ไหมเพราะว่ามันอาจจะมีกำหนดว่าถ้ามันจะนับเร็วไปมันอาจจะทำให้มันจะไม่รู้ว่าไฟไหม้หรือว่าอะไร แต่ว่ามันเป็น LFP แบตเตอรี่อ่ะมัน safe นะ LFP แบตเตอรี่มัน safe มากนะ ผมก็ชอบ LFP แบตเตอรี่เพราะว่ามันทนได้เยอะ ผมรู้สึกว่าคันนี้อ่ะไม่รู้อ่ะมันชาร์จ105เอ้ยมัน115 กิโลวัตต์แต่ว่ามันก็มันมี limit ที่ 170 แอมป์ มันขึ้นไปถึง 200 แอมป์ไม่ได้หรอเพราะที่ฝาเนี่ยผมก็เห็นมันมีมันก็เขียนว่า limit 200 แอมป์ถ้ามันขึ้นไปถึง 200 แอมป์เราก็จะสามารถที่จะชาร์จได้ 135 กิโลวัตต์นะครับ มันก็จะทำให้มันเร็วขึ้นนะแล้วก็แบตเตอรี่มันก็ใหญ่ มันก็น่าจะรับ 135 กิโลวัตต์ได้นะเพราะมันเป็น LFP แบตเตอรี่แล้วไม่ต้องกลัวว่ามันจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วขึ้นอะไรหรอกนั่นนะ ก็ แค่อย่างนี้มันก็อาจจะทำให้รถคันนี้มันจะดีขึ้น มันจะเร็วขึ้น มันจะชาร์จเร็วขึ้น แล้วก็ สบายขึ้นนั่นนะแล้วก็บางคนเขาก็ถามได้ว่า เป็นยังไงเบาะ ใน live stream ผมก็ว่า เบาะมันสบายนะ เราได้โอเค เราได้ใช้เวลา 11 ชั่วโมง แต่ว่าเราได้จอดรอตอนชาร์จรถเฮ้ยตอนใช่ตอนชาร์จรถเราได้จอดตอนคิวอะไรที่มันเราอยู่ในนี้มากกว่า 11 ชั่วโมงครึ่งนะ แล้วอยู่ในนี้ทั้งวันกินขับ พักในนี้ ผมไม่รู้สึกปวดหลังเลยนะ แล้วยังไม่ได้ใช้ นั่นนะ ventilation seat ventilation นะแปลว่าเบาะนี่มันดีนะ แล้วก็ภายในที่จริงมันก็โอเค ตอนแรกผม test วิ่งไกลแค่ไหนผมก็แบบ ไม่ค่อยชอบว่ามัน ซอฟต์แวร์มันแปลกมันไม่จำ setting ของเราได้ มันมีอะไรแปลกๆ ที่เราจะ save พวงมาลัย setting กับเบาะอะไรมันทำไม่ได้ตอน เราขับรถนะผมก็ว่ามันไม่ค่อยดีอันนั้นอ่ะแต่ว่า โอเคมันที่จริงมันก็ไม่ได้เรื่องใหญ่มาก เขาก็น่าจะแก้ได้นะซอฟต์แวร์อัปเดตที่จริงผมอยากจะทำวิดีโอ โดยเฉพาะ พูดถึงว่าคันนี้มันน่าจะเปลี่ยนได้อะไรบ้าง ให้มันดีขึ้นนั่นนะ แล้วก็ แบรนด์อื่นเขาก็อาจจะดูนะเขาอาจจะสนใจนะ แล้วก็เราก็จะดูว่าคนที่ดูอ่ะ คนที่เขาดูfollower เขาเห็นด้วยไหมไหม แต่ว่ามันก็น่าจะทำให้ซอฟต์แวร์นะมันน่าจะทำให้รถมันดีขึ้นนิดหน่อย แต่ว่าที่ผมชอบนะคือมันแรงดีอะคันนี้ถ้าเราใส่ sport mode นะเราเร่งนะมันก็ไปเร็วมันไม่ค่อยหนักเหมือน e-tron ตุ้ยนะครับนั่นน่ะมันก็ขับม่วนดีอะ <laughs> ก็ คือที่จริงรถมันก็โอเคนะแล้วมันโอเคมันอาจจะเสียงดังหน่อยแต่ว่าถ้าเราใช้ 20 นิ้วมันน่าจะเก็บเสียงได้ดีกว่า 22 นิ้วอ่ะนั่นน่ะแล้วก็นอกจากนั้นมันก็โอเคมันก็ไม่ได้แบบว่าเป็นรถ มันไม่ได้เป็นรถ luxury เหมือน Benz หรือว่า e-tron แต่ว่าเราต้องดูราคาด้วยว่าราคานี่อ่ะมันไม่ค่อยสูง แล้วก็มันก็คุ้มราคานั่นน่ะคุ้มค่าประมาณนั้นน่ะ ก็สรุปแล้วมันก็โอเคนะนั่นน่ะ <laughs> ผมว่ามันก็ใช้ได้คันนี้แต่ว่าผมอยากจะใช้เวลามากกว่านี้นะกับBYD เดี๋ยวจะ test หลายอย่างนะครับ กว่าจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะ ก็คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ